안녕하세요 พบกับ channel ไทยโยเกเกด้วยนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ซึ่งอยู่ใน map ทำน้ำปั่น แต่มันไม่เหมือน map นั้นนะ มันแต่มันแบบคล้ายๆกันในนี้แบบ อันนั้นแบบให้เขาซื้ออันนี้แบบเราส่งออกไง เราก็มาเลือกสีก่อนนะ สีดำ สีชมพู เอาสีชมพูดีกว่า อันนี้คือเรานี่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราทำการซื้อ ผลไม้มา เราก็ทำการซื้อมาซื้อซื้อเรียงมาตรงนี้ ซื้อเรียง ซื้อเรียงกัน เราก็ซื้อเรียง แล้วก็เก็บ อันนี้คือแอบไปฟาร์มนอกรอบมานะ
ไม่มีเสื้อไม่ซักตัว
อันนี้เราแอบไปฟาร์มนอกรอบมา
ไม่อาบน้ำหรอกค่ะ เสื้อไม่มี
ถ้าเอามาเสร็จแล้วเราก็มาเอามาแบบเป็นกล่องอย่างนี้ อันนี้กล่อง อันนี้คือได้มาเป็นกล่องอย่างนี้ เราก็เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะจะได้เยอะๆถ้ากระเป๋าเต็มเราก็มาตรงนี้ เราก็เก็บไปเรื่อยๆ เก็บจนได้ครบสิบสองอันแล้วเราก็ใส่ เราก็ขาย มันจะได้เงินมา แล้วจาก หลังจากได้เงินมาแล้วก็ไปซื้อไอ้นั้นต่อ ไปซื้อพวกกระโปรงกระเป๋า ซื้อพวกเอ เข้ามาแบบสวยๆ
ในมะม่วง
แป๊บนึงนะ เดม มึงมาขวนอะไรตอนที่กูอัดคลิปเนี่ย
เอ็มเอ็ม
แมวชอบมากวนตอนที่อัดคลิปตลอดเลยเนี่ย
เสียงตัวนก
กวน นางกรวน อันนี้คือกระเป๋านะ แต่เราไม่ซื้อกระเป๋า แต่เราจะมาดูอันนี้เฉยๆ ดูกระเป๋าเฉยๆ เอานี่ไหม อันใหญ่เลยไหม อันนี้หนึ่ง อันใหญ่อีกหนึ่ง อันนี้อันเล็กนะ นี่อันใหญ่ อันนี้อันเล็ก อันนี้อันเล็ก แล้วก็มันมี มันมี อันนี้มันมีทางไปทางนี้เราไม่สามารถไปได้นะ เนี่ย ไอเนี้ย ไอตรงเนี้ย แล้วก็ทำอะไรให้สำเสร็จก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออ ขอเก็บไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค ครบ โอเค ปั่นก่อน เดี๋ยวค่อยวาง เก็บ เราสามารถขายได้
เหรอ
อันนี้ได้ห้า อุ้ย อันนี้ได้ห้า ห้าดีที่สุดละ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ไปดูนะ ได้สาม เราเอาให้มันเยอะที่สุด เราก็แบบ ปั่นให้แบบได้เยอะไง เราก็แบบเน้นเยอะ เน้นจำนวนไง
อ่ะก็เลยเพื่อไปให้ดี
ฮะ
หลอดไฟอันเล็ก
คือแม่บอกว่าเราซื้อหลอดไฟให้เรานะ เราก็เออใช้หลอดไฟ อีกแบบหนึ่งมานานแล้วไง ก็ไม่มีหลอดไฟ
ลูก
ให้สิ่งใดขออภัยด้วยนะจ๊ะ
ให้ห่อไปใส่ในกระเป๋าเอ็มนะ
เราขายไปเท่านี้ก่อน เพราะว่าเราก็ต้อง เราก็ต้องเก็บ ถ้าต้นไม้เต็มเราก็ต้องซื้อมาใหม่นะ เราก็เอาไปขายก่อน เออ อันนี้เรียงสวย <laughs> เรียงไม่สวยอ่ะ อันนี้มันเรียงไม่สวย เราก็เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บเสร็จก็อันนี้ ก็อันนี้ อันนี้ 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 มันจะขึ้นมาว่าเก็บครบแล้ว ถ้าเรา ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราไอ้ตรงนี้หมด มันก็จะขึ้นมาว่าเออ
ไม่ไม่ปิดพัดลม
มัน มัน มันจะหุบไปของมันเองนะ ถ้าใครจะเล่นก็ จะตอบคลิปอันแรก จะตอบคลิปไว้ก่อนเลย ตอนที่ อันยองอ่ะ นั่นแหละชื่อแบบ นั่นแหละชื่อแบบ สามารถกดเข้ามาจะเข้ามาเล่นกันได้นะ แบบเนี้ย มันสนุกนะ มันก็สนุกเหมือนกันนะแบบเนี้ย เพลินดีด้วยประเด็นอะ เพลินด้วย อันไหน อันไหนไม่สวยเราก็ อันไหนที่ได้น้อยเราก็ต้อง อันนี้ อันนี้มันได้แค่สามใช่ไหม แล้วก็หาไอ้ที่มันได้เยอะๆหน่อย
อ่ะเก็บต้น เก้าอี้เป็นรู
แกงก็ยังอยู่อะ แกงหน่อไม้
<laughs> เอาเข้าตู้แล้ว
นี่ไง
เมื่อเช้า
เนี่ย
อืมเช้า
แล้วก็อันนี้เก็บไปเรื่อยๆ
กินได้อยู่อะ
เก็บเก็บเก็บ
ได้ไม่
เก็บ ถ้าเต็มเราลองมาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ เกม เอ๊ะ เอ๊ะ
เออแล้ว แล้ว
เอ๊ะ คืออะไรอะ งง
นั่งเก็บเนี่ย
ตรงข้างๆนี้ ช่างมันเถอะ เราก็เก็บของเราไปเรื่อยๆ มันคืออะไรวะ ช่างเถอะ อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามมันคืออะไรก่อน อะไรเนี่ย งงอันดับตอนนี้
นะเขา
ก็คือเราก็ปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อย
เป็นมุ้งไหม
อันนั้นก็ฝั่งของเพื่อนนะ
อ๋อน้ำรั่ว
คืออะไรวะ
บริสุทธิ์
เอ๊ะ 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 งงตอนนี้
เอาห้องน้ำเดี๋ยวครับ
อ๋อ ดูว่าอะไร ก็วิ่งบ่อยอยู่นะ ไม่ใช่วิ่งบ่อยเพราะอะไรนะ วิ่งไอ้นี่ อันนี้
ผัดนี่ ตักไม่เองได้อุ่น ตักไม่เออุ่น
เอาวันนี้เป็นกระปัดอ่ะ
ฮะผัดเองนะ
เหรออ๋อเนี่ยนะ
ใช่ แม่ผัดเองพ่อ
อืม
พอดีแม่เขาถามว่า
กินหรือยังอ่ะ
ใครผัด
ยัง
เราจะรีบอัดคลิปแล้วเราจะรีบไปกินข้าว
นี่ก็นี่ อ๋อเหรอ
เราก็ต้องซื้อต้นใหม่ ซื้อมาตรงนี้ มาวันนี้ อ่ะพอ เรา ต้องมาซื้อนี้ด้วย
น้ำ
แค่นี้พอ
ใคร
แค่นี้พอ
ใครใครอยู่ในนี่
เอาเก็บ
น้องดิมนี่เอง
มา
น้องดิมอยู่ในนี่เองว้ายน้องดิมอยู่ในนี่เองที่เปิดต้นเลย ทำอะไรอยู่น้องดิมทำอะไรอยู่ ไปทำอะไรในห้องน้ำ ไปคือคุณคุณ
แล้วก็เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนน้ำบ้าง
คุณคุณคุณเอ๊ะ เอ๊ะ
แล้วก็เปลี่ยนน้ำบ้าง เปลี่ยนน้ำไข่บ้าง อะไรอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย